สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง Naraichong Channel นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานเฟส3ของผมเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่หน้าบ้านหลังที่3นะครับ หน้างานของผมนี่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ทางออกไปอำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับ อยู่แถวๆอบต.รอบเมืองนะครับมีเดี๋ยวผมพามาดูงานรั้วกำแพงสักนิดนึงนะครับ ว่าผมทำไปถึงไหนแล้วนะครับ จ้างช่างไปกี่บาทนะครับ ค่าแรงผมจ้างยังไง ซื้อของในซื้อยังไงนะครับ แล้วก็กำแพงมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะพาไปดูในบ้าน ตอนนี้ช่างก็ฉาบห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับกำลังจะติดกระเบื้องนะครับ พวกกระเบื้องมาส่งแล้ว แต่ว่า กระเบื้องหลังคายังไม่ได้มาส่งนะครับ แต่กระเบื้องห้องน้ำทำไปแล้วนะครับ เพราะว่า อะไรทำได้เราก็ทำไปก่อนนะครับ อะไรยังไม่มาก็คงยังไม่ได้ทำนะครับ ส่วนช่วงนี้ช่างก็ไปไปมาๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันงานบุญเยอะนะครับ เดี๋ยวพอช่างเริ่มกลับมาทำงานก็จะคืบหน้าให้เห็นมากกว่านี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ ไปชมกันเลยครับไป อันนี้ก็เป็นงานรั้วกำแพงนะครับ เนี่ยผมก็จะฝากท่อไฟไว้เลยนะครับ ทำไมต้องฝากท่อไฟไว้ ถ้าเราไม่ฝากเราต้องไปปาดทีหลังนะครับ ปาดใส่ท่อไฟทีหลัง เพราะว่าถ้าเสาปูนเนี่ยเราเทมาอย่างเงี้ย เราเทเป็นอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าเราไม่เอาท่อไฟใส่เราก็ต้องมาปาดทีหลัง แต่เนี้ยก็คือก่ออิฐบล็อกออกมานะให้มันเป็นเสาอ้วนนะครับ ปกติมันก็จะเป็นเสาหน้า15เท่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาอ้วนนะครับเนี่ยสองฝั่งก็คือเสาหน้าบ้านทำเป็นเสาอ้วน เนี่ยมิเตอร์น้ำก่อนที่เราจะเทพื้นหน้าบ้านเนี่ย อันนี้ผมก็จะเทมาจากนู่นเลยนะ ก่อนที่เราจะเทนะครับ ผมก็ต้องเดินท่อน้ำนะครับ ฝากไปไว้ทางโน้นด้วย ไว้สำหรับหลังสุดท้ายด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเทหน้าบ้านไปเลย แล้วเราไม่เดินท่อน้ำไปไว้หลังโน้น เราก็ต้องมาเจาะพื้นปูนเพื่อฝากท่อน้ำไปนะครับ อันนี้ก็ต้องดูเป็น step step ไปด้วยนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรต่อ และเราไม่ควรทำอะไรข้ามขั้นตอนมันนะครับ ถ้างั้นอาจจะทำให้เราต้องไปสกัดปูนนะครับ ยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง เดินท่อน้ำนะครับ แล้วก็ แถวนี้ก็จะเป็นบ่อพักนะครับ อยู่บริเวณเนี้ยก็ต้องดูดีๆ ว่าตรงไหนเป็นบ่อพักนะครับ ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าไป กระจายดินออกนะครับ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปโดนบ่อพักนะครับ ไปกบบ่อพัก บ่อพักก็ต้องขุดดูนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะว่า อันนี้ขุดดินออกมาเพื่อทำคานนะครับทำให้มันบังบ่อพัก อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ บ้านของเรา ด้านข้างก็จะมีดินแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่แปลงสุดท้ายนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบฝั่งนี้นะครับเพราะว่ามันหันหน้าบ้านไปทางทิศตะวันออกนะครับ คนจะชอบนะครับถ้าหน้าบ้านฝั่งนี้เขาบอกว่าตอนบ่ายมันจะร้อนนะครับก็อยู่ที่คนนะครับบางคนก็ไม่ได้ถือนะครับบางคนก็ต้องได้ตามทิศตามทางนะครับอย่างข้างบ้านก็จะไม่ได้เหลือเยอะมากนะครับเพราะว่าที่มันไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ด้านหน้านี่คือเหลือเยอะนะครับ 113.1 ตารางวานะครับ .1 หรือ .6 นี่นะครับจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับหน้าบ้านก็จะเหลือเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ คือถ้าทำลงจอดรถอีกจอดได้อีกประมาณ4คันอะเหลี่ยมนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ฉาบเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับกระเบื้องห้องน้ำที่เขามาส่งนะครับก็จะมีทุกขนาดเลยนะครับตั้งแต่แผ่น60 คูณ 60นะครับ40 คูณ 20นะครับมีทุกขนาดทุกไซส์เลย แผ่นหลังคาก็นานมากนะครับยังไม่ได้สักทีสงสารช่างทำไปร้อนไปนะครับช่าง นะครับห้องน้ำที่ช่างฉาบ ก็จะประมาณนี้ ช่างก็จะฉาบไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็น แนว ที่ทำเป็นแบบเทคให้มันมีมิติออกมานะครับอันนี้เป็นช่องเก็บของส่วนตรงนี้ก็ทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรด้านหลังอ่ะ ตรงนี้ที่ยังไม่ทำเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับก่อเป็นเคาน์เตอร์ออกมา อันนี้ก็ก่อเบิ้ลอีกล็อกหนึ่งนะครับ ก็จะมีโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนนะครับตรงนี้เราก็จะติดกระจก temper นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำใน ห้องน้ำรวมนะครับ เป็นห้องนอนฝนตกมา ก็จะแฉะๆนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำใหญ่นะครับ อันนี้ก็ฉาบเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ทำไมต้องขีดขีดไว้นะครับให้มันไม่เรียบเกินไปนะครับเวลาติดกระเบื้องไว้จะได้ กระเบื้องติดยึดติดดีนะครับถ้ามันเรียบเกินไปมันก็ลื่นนะครับอันนี้ก็มีโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนอันนี้ก็จะก่อที่กั้นออกมาอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อที่เรา จะเอามาเดินนะครับ ห้องนอนก็ ห้องโถงก็ได้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ หลังนั้นเดี๋ยว สัปดาห์หน้านะครับลูกค้าถึงจะเตรียมเอกสารพร้อมยื่นกู้นะครับ ก็ต้องรอนะครับเพราะว่า อะไรนะใบรับรองเงินเดือนของลูกค้าเนี่ยรอเจ้านายเซ็นนะครับ ลูกค้าเป็นข้าราชการ ก็ ก็โอเคนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งก็รอได้นะครับเพราะแต่ละหลังก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับรอเอกสารบ้าง รอนู่นรอนี่บ้างนะครับเคลียร์เครดิตบ้างนะครับแล้วแต่หลัง หลังนี้ก็ หญ้าก็เริ่มเขียวนะครับเป็น เพราะว่าฝนตกตลอดนะครับฝนตกทุกวัน อันนี้ก็เป็นบ้านของลูกศิษย์นะครับอันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าโอนหรือยังนะครับแต่เห็นมาปลูกหญ้าแล้วเดี๋ยวขอส่องหน่อยนะครับ ขอส่องหน่อยนะครับนี่ปลูกหญ้าเรียบร้อยปลูกกระเบื้องรอบบ้านด้วยนี่นะครับ สวยมากนะครับ นี่ข้างในสวยมากน่ารักน่าอยู่มากนะครับบ้านทรงมินิมอลนะครับ นี่หลังนี้เดี๋ยวเดินอ้อมพาไปดูด้านหน้าด้วย งานกำแพงนะครับงานกำแพงเนี่ยผม ทำสูง1.50 เมตรนะครับ สูง1.50 เมตรผมจ้างช่างค่าแรงเนี่ยจ้างเมตรละ ไม่ใช่ตารางเมตรนะความยาวเมตรหนึ่งอะ สมมติจากนี่สุดนู่นยาว20เมตรใช่ไหมผมจ้างเมตรละ850นะครับทั้งเทคานเทเสาเททับหลังก่ออิฐฉาบปูนจับเสียมทุกอย่างนะครับยกเว้นทาสีผมจ้าง850นะครับ ส่วนของผมซื้อเองนะครับ เหล็กด้านในนะครับเหล็กด้านในก็จะเป็นเหล็ก9นะครับเป็นเหล็ก9มัดด้วยเหล็ก6นะครับ อิฐบล็อกก็ซื้ออยู่ก้อนละ5.50 บาทนะครับเบ็ดเสร็จรวมๆก็จะตกเมตรละประมาณ 2,000 บาทนะครับ ก็บวกลบ 2,000 ถึง 2,500 นะครับถ้าไปจ้างทำเอง ผมทำสูงแค่1.50 เมตรนะผมไม่ได้ทำสูง2 เมตรอะไรนะครับ นี่นะครับ พามาดูบ้านของ พี่นพนะครับ เป็นลูกศิษย์รุ่นหนึ่งนะครับมาสร้าง แกได้ที่ก่อนผมนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านสไตล์มินิมอลคิโมจินะครับ ก็เป็นบ้านที่สวยมากนะผมว่าเป็นบ้านที่สวยน่ารักมาก เนี่ยดูเป็นขาวๆโล่งๆนะครับ นี่ด้านนี้ก็ปลูกหญ้าเรียบร้อยมีแถมแอร์ แถมปั๊มน้ำถังน้ำนะครับ ดูสวยคุ้มค่ามากนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าโอนหรือยังนะครับ ด้านหน้าก็มีปลูกหญ้านิดหน่อยนะครับน่าจะเหลือจากข้างในเหลือมาปลูกข้างหน้า ใช่ไหมครับถ้าใช่คอมเมนต์ไว้เลยนะครับถ้าใช่ นะครับก็มีทางขึ้น สำหรับคนพิการด้วยนะครับ ดูสิครับมีทางขึ้นสำหรับคนพิการด้วย พี่นพก็ใช้เทคนิค ตามที่เรียนไปทุกอย่างเลยนะครับเทคนิคที่แกใช้นะครับก็อย่างที่มาเรียนเลยนะครับก็คือยื่นกู้ซื้อที่ดินพร้อมสร้างบ้านนะครับพอมีคนมาซื้อเราก็ให้ลูกค้าไปยื่นกู้ธนาคารนะครับธนาคารของลูกค้าก็จะเอาเงินไปปิดแบงค์ให้กับเราแล้วก็ส่วนต่างก็จะมาให้เรานะครับเราก็จะสามารถทำบ้านขายได้นะครับเพราะว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยมัน cover ค่าใช้จ่ายเรานะครับถ้าเราไป กู้สหกรณ์หรือกู้สินเชื่อส่วนบุคคลบางทีมันได้น้อยนะครับ คนเราถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็คงกู้ไม่ได้ถึงล้าน หรือว่าถ้าได้ล้านหนึ่งก็ล้านบวกลบ ซึ่งมันก็สร้างบ้านทำรั้วซื้อที่ไม่พออยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยมันก็จะ cover วงเงินที่เราต้องใช้นะครับ เพราะเขาให้ทั้งค่าที่ดินให้ทั้งค่าก่อสร้างค่าตกแต่งก็ขอได้อีกนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยก็ถูกผ่อนก็นาน เรากู้มา 2 ล้านเราผ่อนเดือนหนึ่ง 7-8 พันนะครับ เราทำบ้านก็ 5-6 เดือน หรือถ้าอย่างช้าก็ปีหนึ่งก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นไม่ถึงแสนนะครับ มันก็ดูคุ้มค่าค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้เยอะไม่ได้แยะด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมสอนให้นะครับ ให้สำหรับมนุษย์เงินเดือนเอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ในการมาทำมาหากินนะครับ มาทำบ้าน เราก็สามารถทำไปทีละหลัง2หลังได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปทำ6หลัง8หลัง10หลังนะครับ เรามีน้อยเราก็ทำน้อยไปก่อน พอมีเยอะค่อยทำเยอะก็ได้นะครับใครสนใจเรียนนะครับ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสอบถามแอดมินได้นะครับโดยแอดมินก็แนะนำให้นะครับ ว่าเรียนเรื่องอะไรเรียนเกี่ยวกับอะไรค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงนะครับ ก็สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็มาเจอกันในคอร์สเรียนได้นะครับ เป็นการเรียนออนไลน์นะ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้เรียนซ้ำกี่ครั้งก็ได้ เอกสารที่ต้องเอาไปใช้ในการทำบ้านขายนะครับ ในการโอนในการทำสัญญาเนี่ยมีให้หมดนะครับ ไม่ได้มีแค่เอกสารประกอบการเรียน ไม่ได้มีให้แค่สไลด์เรียนนะ แล้วก็มีแบบบ้านนะครับตัวอย่างให้ด้วยนะครับ เป็นแบบบ้านโครงการพิเศษของผมนะครับเผื่อจะได้เอาไปใช้กัน เพราะแบบบ้านตัวนั้นมันก็ไม่ได้ลงทุนสูงนะครับ ซื้อที่ดินนะครับแค่ 30-40 วาสร้างบ้าน 6-7 แสนเนี่ยก็ไปทำมาหากินได้แล้วนะครับ ก็ลองพิจารณาดูได้นะครับสำหรับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วรู้สึกว่า อยากมีรายได้เสริมนะครับ แล้วก็มันสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเอาเงินเดือนเราเนี่ยไปยื่นกู้ซื้อที่ดินสร้างบ้านได้นะครับ หรือว่าใครที่มีเงินถุงเงินถังอยู่แล้ว มีเงินอยู่แล้ว หรือมีธุรกิจอยู่แล้ว อยากจะทำบ้านก็เรียนได้เหมือนกันนะครับ ก็เอาเงินมาซื้อที่ดินเอาเงินมาลงทุนเลยได้นะครับ เพราะผมจะสอนเป็น step นะครับ ตั้งแต่การหาที่ดินศึกษาตลาดแบ่งที่ดินจนถึงก่อสร้างจนถึงขายนะครับ แต่ก่อสร้างไม่ได้สอนรายละเอียดมัดเหล็กมัดคานปูกระบงกระเบื้องนะครับก็ไม่ได้สอนอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็พูดให้ฟังคร่าวๆเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ